สวัสดีครับเพื่อนๆ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิป ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมอยากจะมานั่งใต้ต้นไม้ หน้าคาเฟ่แหละที่เคยมาแล้ว ชอบบรรยากาศร่มรื่นมาก มีต้นไม้ใหญ่ นั่งลมเย็นๆ อีกอย่างมันใกล้บ้านผมด้วย เดินมาก็ได้ เอามอไซค์มาดีกว่า ไม่ต้องเดิน แดดร้อน แต่วันนี้แดดไม่มี ร่มรื่นมาก ดูต้นไม้ประดู่นี้ประดู่ประดู่ ดูสิครับลมเย็นมาก นี่ต้นสาระ แต่ละต้นนี้ต้นไม้สูงใหญ่นะ เอ๊ะวันนี้เหมือนผมมานั่งรีวิวต้นไม้เลยอะนี่ต้นสัก มีชิงช้าด้วยนะ นั่งเล่นชิงช้านี่ ตะเคียนทอง ที่ผมมาบ่อยนี่ไม่ใช่หรอก บรรยากาศหน้าร้าน น่านั่งมาก เครื่องดื่มไม่แพง อันนี้ต้นยางนา อันนี้ 25 ปี ใกล้บ้านด้วย ไปแล้วครับ ฝากกดติดตามนะครับท่านผู้ชม